กดไลค์กดแชร์พี่ไก่ไป ในเฟซพี่ไก่เอ้ยอ๋อพี่ไก่อยู่ในยูนิคอนไม่เห็น สวัสดีครับ
ไม่เฟซ พี่ไก่ผมก็มีอยู่
แต่พี่ไก่ไม่ได้ไลฟ์ผ่านเฟซไปไลฟ์ผ่านกลุ่มตัวเอง ไม่เป็นไรงั้นฟังสดนะครับวันนี้ผม boonchai ลงพึ่งนะครับก็จะมาคุยว่าด้วยสถานการณ์แบบนี้สิ่งที่เราควรจะทำเนี่ย ไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะผมถือว่ามาแบ่งปันเชื่อได้ทุกวันเนี่ยคนภาวะจิตตกแน่ๆ คือมันกังวลมีปัญหาหลายเรื่องมากเลย แต่สิ่งหนึ่งที่เรามองว่าไอ้ปัจจุบันในสถานการณ์อย่างเงี้ย มีอยู่ 3-4 เรื่อง เรื่องแรกก่อนปัญหามันคืออะไรก่อน คือถ้าในอุตสาหกรรมเราเนี่ยปัญหาแรกอะ เข้าพบลูกค้ายากถูกไหม อันนี้เข้าพบไม่ได้เอาดูปัญหาก่อนนะอันที่สองเนี่ยโดนจำกัดพื้นที่อย่างเช่นตอนนี้กรุงเทพเนี่ยโดนจำกัดพื้นที่มันมีด่านอยู่7ด่าน ถูกป่ะในด่าน7ด่านเนี่ยเราอาจจะเคลื่อนย้ายตัวเองเนี่ยค่อนข้างยากอันที่3เนี่ย คนเนี่ยไม่ค่อยอยากให้เราเข้าพบ ถ้าคนไม่ค่อยอยากให้เราเข้าพบเนี่ยมันก็คือทำให้เราทำงานยากอันที่4เดินทางลำบากอันนี้ต้องยอมรับนะครับ ปัญหาที่4อันเนี่ยถ้าคนจิตตกเนี่ยก็จะมองว่าเป็นปัญหา แต่ถ้าเกิดว่าคนที่มองว่าเฮ้ย มันเป็นโอกาสนะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ มันเป็นโอกาสยังไงอย่างนี้ เดี๋ยวพี่ไก่ออกจากยูนิคอนไป เฟซพี่ไก่ดีกว่าให้คนอื่นได้ดูด้วย งั้นเอาใหม่นะครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเริ่มใหม่โอเค เริ่มใหม่ ต่อนะครับ อะไรสดคราวนี้เฟซพี่ไก่ เอาใหม่ สวัสดีครับวันนี้ผม boonchai นะครับผมจะมาแชร์ว่าช่วงนี้ เราเห็น ปัญหาและวิกฤตเนี่ย เป็นปัญหาหรือเป็นโอกาสนะครับซึ่งผมเนี่ยมาประมวลดูประมาณใน 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีทั้งโอกาสและทั้งวิกฤตแต่สำคัญที่สุดคือความรู้สึกเราอะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันตอบสนองกันในมุมไหนถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราตอบสนองในมุมที่มันแย่มันก็จะแย่นะครับถ้าถามว่าถ้าฟังแต่ข่าวเมืองไทยเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นคนไทยเนี่ยเรารู้สึกแย่ แต่รู้ไหมครับประเทศอื่นแย่กว่าเราเยอะเลยอินเดียนี่ห้ามเลยนะ อิตาลีนี่ตำรวจจับเลยนะ มีข่าวไม่รู้ว่าข่าวจริงข่าวปลอมขนาด ประธานาธิบดี ปูตินนะของรัสเซียประกาศเลยจะปล่อยสิงโตออกมาเลยนะ คือถ้าคนออกมาแล้วก็ตอนนี้ที่ข่าวล่าสุดเนี่ยที่อเมริกาเนี่ยปืนเฉลี่ยเนี่ยขายวันละ20กระบอก ทุกวันนี้ปืนขายได้วันละประมาณ150กระบอก สิ่งที่มันเกิดขึ้นที่รุนแรงกว่านั้นบางประเทศที่เราได้ข่าวแต่คนี้ไม่กล้าเปิดเผยประเทศนะครับ เขาบอกว่าติดเชื้อ180ตาย180อ่ะ เนี่ยทำให้เราคิดอะไรได้บ้าง แสดงว่าเขามีการจัดการแบบเด็ดขาดจริงๆไม่รักษาคนของเขาไว้แล้วคนบางประเทศคนอายุ70เนี่ยเขาไม่เก็บไว้เลย ได้ข่าวไหมคนอายุ70เขาปล่อยให้ตายเลยนะ เขาไม่รักษานะ แต่ในเมืองไทยเนี่ยเรายังรักษายังดูแลกันขนาดนี้หมอยังดูแลรักษากันอยู่แสดงว่าประเทศไทยเนี่ยยังมีโอกาสดีกว่านะครับอันนี้มาดูว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในงานของเราในฐานะ Asset Design ปัญหาเรื่องแรกเลยนะครับเราพบลูกค้าไม่ได้ อันนี้พบยากยอมรับถามว่า เราคนเดียวหรือเปล่าที่พบลูกค้ายาก เอาธุรกิจอื่นก็พบยากกว่าเราไหม แต่ยังต้องทำไหม นี่ถ้าพบยากหน้าที่คือเราจะทำไงพบได้ง่ายขึ้นวิธีการจะมีรูปแบบไหนอันที่สองนะครับมันโดนจำกัดพื้นที่ทำงานอ่ะ เดี๋ยวนี้ขึ้นตึกสูงๆลำบากนะ ขึ้นไม่ได้นะสีลมเนี่ยทางบริษัทบางออฟฟิศเนี่ยโอเคwork at home นี่ถามว่าเป็นโอกาสไหม work at home เดี๋ยวจะชี้ให้ฟัง work at home เป็นโอกาสของเรายังไง อันที่สี่นะครับคนไม่ค่อย อยากให้เราเข้าไปพบเพราะกลัวว่าจะติดเชื้อซึ่งกันและกันถูกไหมนะครับอันที่สี่เนี่ย เดินทางลำบาก เนื่องจากว่า ในเขตจังหวัดเนี่ยเขาก็จะปิดพื้นที่กัน ไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายคนข้ามจังหวัดถามว่าบางคนก็เข้าใจถูกบางคนก็เข้าใจผิดคำว่าไม่เคลื่อนย้ายก็คืออย่างผมพี่ไก่อยู่กรุงเทพถ้าเกิดว่าจะไปบัวใหญ่ ไปไม่ได้นะ
อืม
เพราะถือเป็นคนกรุงเทพไปบัวใหญ่คุณต้องไปแจ้งอสมอสมต้องกักตัวผมไว้ผมไม่สามารถอยู่บ้านแฟนได้นะต้องไปอยู่อีกที่หนึ่งนะ แล้วต้องมีรายงานเขาด้วยอันนี้แสดงว่ามันเป็นการป้องกันจริงๆผมเลยไม่ได้ไปบัวใหญ่เนี่ยผมก็ต้องปล่อยให้มันครบ14วันหรือครบตามที่รัฐบาลประกาศ เมื่อกี้นี้เราพูดถึงว่าอันนั้นคือปัญหาทีนี้มาดูคำว่าโอกาสกันก่อน โอกาสคืออะไร คนที่ณวันนี้โดยสถานการณ์ของสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือปัญหาเรื่องสุขภาพถูกไหม เราเป็น Asset Design ถูกปะ เราออกแบบเรื่องสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลออกแบบเรื่องการวางแผนการเงิน มันเห็นอะไรอยู่อย่างหนึ่งถ้าเราเป็นมืออาชีพจริงๆเนี่ยวันนี้คนที่มีเงินน่ะมีไหม
มี
คิดว่ารถป้ายแดงยังออกอยู่ไหม
ออก
นั่นดิ แล้วถามว่าแล้วคนกลุ่มนี้ไม่ได้ออกไปไหนอ่ะเขาพร้อมที่จะเสพข้อมูลอยู่กับบ้านไหม เราทำหน้าที่ยังไงให้เขาได้รับข้อมูลได้มากที่สุดเท่านั้นเอง แล้วคนยิ่งไม่ปฏิเสธประกันชีวิตประกันสุขภาพมานานแล้วอ่ะวันนี้เปิดใจหมดทุกคนเลยนะ เพียงแต่ว่าเขามองหาว่าใครเป็นมืออาชีพมากกว่ากัน ใครเอาข้อมูลมาเซิร์ฟฉันได้มากกว่ากันเร็วกว่ากันชัดเจนมากกว่ากัน นะครับในฐานะที่เราอยู่ฟิลิปเนี่ยตอนนี้เราต้องยอมรับว่าเราเป็นต่ออยู่ ไม่ได้โม้นะ แค่เอาชื่อเราแล้วก็โพสโลโก้เรา
อืม
ขายได้ยัง
ได้
ทุกวันนี้ขายได้แล้วนะสำคัญที่สุดเรามีข้อมูลพอที่จะไปให้เขาหรือเปล่านะครับ ก็คือคนต้องการข้อมูลประกันชีวิตมากเป็นปกติมากกว่าเดิมด้วยแล้วก็มีบางคนสามารถใช้ ประกันโควิด เป็นตัวเปิดนำเพื่อจะเข้าไปสู่ในเรื่องของการวางแผนด้านสุขภาพ เราก็สามารถไปนำเสนอในเรื่องของความคุ้มครองความเฉลี่ย ในเรื่องของการเฉลี่ยภัยสุขภาพได้นะครับอันที่3ก็คือ ตอนนี้โอกาสคือใครมีสินค้าดีกว่ากัน ถ้าในอุตสาหกรรมประกันชีวิต ถ้าเราออกตลาดเราจะรู้ถูกป่ะมารีจะรู้ใช่ไหมว่าในตลาดเนี่ยตอนนี้ใครมีสินค้าดีกว่ากันแล้วสินค้าใครตอบโจทย์ได้มากกว่ากันของเราแพ็คเล็กๆถ้าเป็นผู้ใหญ่อายุ10ขึ้นไป หลักหมื่นถูกไหมถ้าเราจะขายกันจริงๆนะ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าลูกค้ามีเงินมากพอเนี่ยเราสามารถไปไซส์ใหญ่ได้ไปเรื่องของ Med Fund ได้ มีหัวหน้าพี่ไก่เนาะเขา เปิดด้วยโควิดนะแต่ไปปิดด้วย Med Fund เลยนะ ในเมื่อวานนี้เองนะเก็บเบี้ยมา 250,000 ถามว่าในตลาดยังคนมีเงินอยู่ไหม โอเคอันที่3นะครับ ใครเข้าถึงลูกค้าได้มากกว่ากัน อันนี้ถามว่าด้วยภาวะแบบเนี้ยหนึ่งก็คือลูกค้าเนี่ยพบยากถ้าไม่รู้จัก อันที่สองถ้าลูกค้าที่สนิทพบง่ายไหม เหตุผลเดียวเขาไม่ไปไหน ลูกค้าเก่าแวะไปเยี่ยมหรือเปล่า เขาพบง่ายไหมแต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะพี่เอ้ยพี่มีระยะกันนิดนึงหนูเอาของมาฝากถ้าเขาจะคุยเพิ่มเรานำเสนออะไรเพิ่มได้ไหม มันคือโอกาสเพราะคนก็อยู่กับที่ไงคนไม่ได้ไปไหนถูกป่ะ อันนี้คือโอกาสไหมอ่ะแต่ถามว่าถ้าเราไปหดหู่ท้อแท้เราดูบรรยากาศอื่นๆเนี่ยเราก็ไม่ค่อยอยากจะไปพบใครถูกป่ะวันนี้ลูกค้าเก่าเราเนี่ยกำลังอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนนะครับอันที่สี่ คนอื่นเนี่ยที่ไม่เรียนรู้และไม่พัฒนาตัวเองเนี่ย ตอนนี้ เขาจะเสียโอกาสไหม ถามว่าวันนี้ในอุตสาหกรรมประกันชีวิตเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ย ลูกค้าเนี่ยช้อปปิ้งกันนะเลือกเข้าไปตามเพจนู้นเพจนี้ไปดูว่าใครอ่ะจะมีข้อมูลให้เขาได้มากกว่ากันยิ่งถ้าเกิดว่าบรรยากาศแบบนี้พื้นที่การทำงานน้อยลงเราออนไลน์มากขึ้นหรือนัดลูกค้าที่เฉพาะลูกค้าเก่าที่ไว้ใจสนิทเราก็ป้องกันตัวเองไปพบเนี่ยเพื่อจะนำเสนอที่เพิ่มขึ้นเพิ่มเติมหรือไปต่อตลาดเนี่ยอันนี้มันคือโอกาส เห็นไหมเมื่อกี้ตอนแรกเราพูดถึงว่าปัญหาคือโอ้ยออกไม่ได้นู่นไม่นี่แต่สุดท้ายลูกค้าอยู่บ้านลูกค้าอยู่หน้าจอลูกค้าอยู่หน้ามือถือถ้าเราทำออนไลน์ แล้วถามว่าออนไลน์เราเจ๋งๆนะอันเนี้ยโอเคจบเลยอันนี้มาดูว่าสิ่งที่เราควรจะทำเราควรจะรู้ก่อนว่าธุรกิจเราคืออะไร ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย สินค้าที่ตลาดต้องการมากที่สุดคืออะไรวะ ประกันสุขภาพ จริงๆถามว่าได้แจกประกันสุขภาพฟรีเนี่ยคนเอาไหม เอาหมดเลยแต่ถามว่าแล้วถ้ามันมีการออมเงินเป็นเรื่องรูปแบบของประกันสุขภาพเนี่ยน่าสนใจไหม
เอา
เราวางตัวชัดเจนหรือเปล่าเราชัดเจนในโลกโซเชียลหรือเปล่าว่าเราคือใคร ถ้าเราชัดเจนในโลกโซเชียลว่าเราคือใครเนี่ยลูกค้าวิ่งเข้าหาเราเองแต่ถ้าเราไม่ชัดเจนเนี่ยลูกค้าก็ไม่เข้าหานะครับอันที่สองเราต้องรู้ว่าเราทำหน้าที่อะไร วันนี้เนี่ยการที่เราลูกค้าเลื่อนใช่ไหมมารีเจอปฏิเสธใช่ไหม ก็เป็นปกติถูกป่ะถามว่าแล้วเรามีลูกค้ากลุ่มเดียวไหมอ่ะ ก็กลุ่มอื่นก็มีอีกแต่เพียงแต่ว่าหน้าที่เราคือต้องไปให้ข้อมูลกับคนที่พร้อม ที่จะต้องการสวัสดิการที่ดี ถ้าเราเข้าใจคำว่าค่าเฉลี่ยหรือสถิติเราจะไม่ถอดใจ เราจะไปต่อได้แต่ถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ยเราจะไปต่อไม่ได้เราจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันพบยากมันนู่นนี่นั่นหมดเลยแต่ณวันนี้ลูกค้าอยู่หน้าจออยู่หน้ามือถือพร้อมที่จะ search ข้อมูลว่าที่ไหนมีประกันสุขภาพดีที่สุด อันนี้เป็นโอกาสเลยนะครับ อันที่3นะครับเราต้องทำความเข้าใจธรรมชาติของธุรกิจเราก่อน ธุรกิจเราเนี่ยมันคือธุรกิจของ ค่าเฉลี่ย ถามว่าวันนี้ คุยกับคนในไลน์ปกติมารี ออนไลน์ไหม
ก็มีบ้างค่ะ
ออนไลน์แล้วก็มี face to face บ้างใช่ไหม มันก็จะมี3คนตอบรับ1คนโดยเฉลี่ยไหม
ใช่
แต่ถ้าเราเข้าใจอ่ะเฮ้ยถ้าอย่างนี้เนี่ยลูกค้าอยู่บ้านเราสามารถทำยังไงอ่ะให้ข้อมูลลูกค้าได้มากที่สุดถ้าเราเข้าใจสถิติหรือค่าเฉลี่ยเราจะรู้สึกไม่ถอดใจ ถามว่าเมื่อกี้เนี่ยทีมงานมาส่งงาน2เคสทั้งที่งานล้นเนี่ยลูกค้าโทรมาขอซื้อ แต่เราพร้อมมีข้อมูลหรือเปล่านะครับอันนี้ฝากไว้สำหรับคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมผมเชื่อว่าไม่ใช่ธุรกิจ Asset Design อย่างเดียวธุรกิจอื่นก็เหมือนกันถ้าวันนี้เนี่ยคุณยอมแพ้นะครับคนอื่นก็คุณไม่ขายคนอื่นก็ขาย วันนี้รู้จากเพนด้าสุกี้นะครับเพิ่งฟังมาเมื่อสักครู่เนี่ยร้านเขาโดนสั่งปิดแต่รู้ไหมครับเขาทำแพลตฟอร์มขึ้นมาแล้วรวมพันธมิตรอุตสาหกรรมอาหาร ที่จะทำแพลตฟอร์มแล้วเป็น Delivery ส่งให้ลูกค้าทั้งประเทศตอนนี้เขารวม ธุรกิจร้านอาหารหลายๆร้านอาหารรวมมาเป็นครัวเดียวกันเพื่อจะทำแบบนี้อันนี้เราอะอยู่ในอุตสาหกรรมอะไรอยู่ในธุรกิจอะไรเรามองเห็นโอกาสไหมถ้าเรามองเห็นโอกาสเราก็จะทำได้แต่ถ้าเรามองเห็นแต่ปัญหาเราจะไม่เคลื่อนไหวตัวเองไม่เคลื่อนย้ายตัวเองเลยนะครับนี่สิ่งที่เราควรจะทำเรื่องแรกนะครับ ถ้าคนทำออนไลน์เนี่ยเราต้องสร้างตัวตนตัวเองเนี่ยให้ชัดเจน วันนี้ถามว่าเฮ้ยถ้าเราอยู่ฟิลิปเป็น Asset Design เราไม่เคยบอกใครเลยเนี่ยเขาก็ไม่รู้ถูกไหม จะมาบังมุมทำไมก็บอกไปเลยเราคือทำอะไรแล้วทุกวันนี้โลกโซเชียล มันเปลี่ยนไปแล้วนะเขาหาข้อมูลก่อนเจอเราอีก สมมติวันนี้เรานัดลูกค้ามาจากฟิลิปเชื่อไหมลูกค้าหาข้อมูลฟิลิปก่อนเราอีก แล้วเผลอหาโปรไฟล์เราเลยหนักไปกว่านั้นลูกค้าบางคนเช็คย้อนหลัง Facebook เราเนี่ยนะ ที่ผ่านมาทำอะไรมาบ้าง มีลูกค้าขนาดนี้ลูกไปถึงหน้าลูกค้าลูกค้าบอกอ๋อคุณไก่คุณเคยนู่นตองตามที่เฮ้ยพี่รู้เนี่ยอ๋อพี่เช็คประวัติคุณไก่มาหมดแล้วขนาดนั้นเลยนะเราต้องชัดเจนก่อนในโลกโซเชียลนะครับอันที่สองถ้าทำงานผ่านออนไลน์เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องเรียนรู้คืออะไร เทคนิคทางออนไลน์มันก็มีหลายอย่างนะหนึ่งแม้กระทั่ง wording หรือคำที่จะ PR หรือข้อมูลที่เราจะโพสต์ไปมีผลไหมถ้าเราโพสต์อะไรในเชิงลบ คิดว่าคนอยากจะสื่อสารกับคนที่คิดลบไหมไม่มีถูกป่ะถ้าเกิดว่าเราทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยเราต้องสื่อสารในเชิงบวกเกือบทุกเรื่องนะครับ ผมไม่อ่านคอมเมนต์นะเพราะว่าผมจะบรรยายทีเดียวก็เห็นมีหลายคนคอมเมนต์อยู่อันที่3นะครับ มีเวลาศึกษาข้อมูลได้มากขึ้นไหม ยิ่งแบบเนี้ย ขับรถแป๊บเดียวถึงจอดอยู่บ้านเขาออนไลน์โพสต์ไปโพสต์มาหาข้อมูลเพิ่มเติมไหมดูคู่แข่งเป็นยังไงเราเป็นยังไงตลาดเป็นยังไงแล้วถามว่าวันนี้ธุรกิจเราเนี่ย support นะเพราะว่าล่าสุดเห็น CEO ประกาศเราจะมี iApply คือสามารถคีย์แอปเองได้อันนี้ก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับอันที่4ประชาสัมพันธ์ให้มากที่สุดตอนนี้ใครเล่นเฟซเล่น LINE Instagram เนี่ย ไม่ต้องไปพูดเรื่องอื่นเลยครับพูดถึงเรื่องเราเนี่ย คนอยากรู้ว่าเฮ้ยถามว่าทุกวันนี้สื่อยังช่วยเป็นประโคมข่าวให้เราได้ด้วยซ้ำไปเลย ประกันโควิดอ่ะถ้าจะถามอ่ะคุ้มครองไงเราตอบได้ไหม โควิดไอ้ที่150คุ้มครองยังไง450คุ้มครองไงรู้ไหม แล้วของบริษัทเราคุ้มครองไงรู้ไหม
อืม
ของบริษัทเราไม่มีระยะเวลารอคอย14วันนะ วันนี้ถ้าเซ็นแอป อนุมัติคุ้มครองเลย
คุ้มครองเลย
แต่ของบริษัทอื่น เซ็นแอป อนุมัติเสร็จรออีก14วันนะถึงจะคุ้มครองอันเนี้ย คนไทยควรจะรู้ว่าฟิลิปอ่ะมี product แบบดีๆแบบนี้ แต่ถามว่าเราจะไปสื่อสารยังไงให้คนอื่นรู้แล้วเข้ามาคุยกับเราแล้วเราก็พูดคุยกับเขานะครับ ทีนี้ทั้งหมดที่พูดถึงเนี่ยมันกลับมาเรื่องเดียว วันนี้ถามว่าวิกฤตหรือโอกาสถ้าเรามองเป็นโอกาส ไก่ว่ามองเป็นโอกาสหรือเป็นวิกฤต
โอกาสนะตอนเนี้ย
ใช่ไหมแต่ถามว่าโอเคมันโดยธรรมชาติคนอื่นอาจจะกระทบอันนั้นก็เป็นธรรมชาติเพราะทุกคนก็มีการวางแผนแล้วก็มั่นใจในธุรกิจตัวเองแต่ในอุตสาหกรรมของเราเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสอยู่เยอะถามว่ามองอีกมุมนึงนะในฐานะของคนที่
ใช่
หลงไหลในอาชีพนี้เลยนะ วันนี้ญาติพี่น้องเราติดโควิดมาทำไงอ่ะ แล้วถ้าเพื่อนเราติดโควิดมาแล้วเราอยู่ในอุตสาหกรรมประกันชีวิตทำไงอ่ะ
ไม่ได้แจ้งเขาไม่ได้บอกเขาไม่ได้เสีย
หน้าที่เราคือควรจะไปบอกควรจะสื่อสารถามว่าเฮ้ยถ้ายกหูไม่ทันออนไลน์หรือไลน์กลุ่มอะไรก็ได้บอกให้เขารู้ว่าเอ้ยโควิดมันจำเป็นนะถ้าจะตัดสินใจอ่ะตัดสินใจกับเราหน้าที่เราคือทำให้คนไทยเนี่ยเข้าใจว่าการเสี่ยงการเฉลี่ยภัยให้บริษัทประกันชีวิตรับผิดชอบอ่ะจะดีกว่าไหม รู้ไหมครับเซียนมวยที่ฉะเชิงเทราอ่ะนอนรักจ่ายไปเองอ่ะรักษาเองอ่ะแสนกว่าบาทนะ แมทธิวรักษาเท่าไหร่ยังไม่รู้ตัวเลขนะ ถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าเป็นญาติพี่น้องเราอ่ะไม่รู้เรื่องนี้ทำไง นะครับวันนี้ในฐานะของAsset Design นะครับ Unical Asset by บริษัทฟิลิปนะครับก็ขอฝากไว้ว่าเป็นข้อมูลจริงๆนะผมอยากจะแชร์ให้เพื่อนในอุตสาหกรรมประกันชีวิตเนี่ยได้รับรู้ว่ามันคือโอกาสแต่ถามโอกาสในที่นี้คือโอกาสที่เราจะเอาข่าวสารดีๆเกี่ยวเรื่องประกันสุขภาพไปบอกประชาชน คือในเชิงธุรกิจมันก็ส่วนหนึ่งแต่วันนี้คนที่กำลังป้องกันตัวเองโดยใช้แมสเนี่ยแผ่นละ14 บาท15 บาทเนี่ย แล้วถามว่าแล้วถ้ามันป้องกันไม่อยู่อ่ะ มันทะลุไปเลยอ่ะทำไงอ่ะ วันนี้สิ่งที่มันจะป้องกันได้ดีที่สุดคือการช่วยเขาเฉลี่ยภัยซะ เฉลี่ยภัยในเรื่องสุขภาพให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้หรือไปบอกให้เขาตัดสินใจกับคนที่เขาไว้ใจมากที่สุดก็ได้ไม่จำเป็นต้องตัดสินใจกับเรานะแต่เขาควรจะรู้ว่าเขาควรจะมีอะไร นะครับวันนี้ในฐานะที่ผม boonchai ลวงพึ่งนะครับถือว่ามาแชร์ประสบการณ์แล้วว่าด้วยสถานการณ์แบบนี้ผมถือว่ามาพูดคุยกันให้เป็นกำลังใจกันก็อยากให้ทุกคนมุ่งมั่นทุ่มเทอย่ามองแต่เป็นวิกฤตนะครับหาโอกาสหาช่องทางธุรกิจอื่นก็ยังมีช่องทางนะครับเพราะว่าตอนนี้ออนไลน์สามารถทำอะไรได้เยอะแยะมากมายวันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ถูกนะพี่ไก่อย่างนั้นเรื่องวิกฤตมันเป็นโอกาส ถ้ายัง